สวยก็พอมีแต่ความแซ่บก็ไม่น้อยความสามารถไม่เท่าไหร่แต่ความมั่นใจเกินร้อยส่วนเรื่องความถนัดก็คงเป็นเรื่องเมามอยบางครั้งก็ปากพร่อยแต่ไม่คิดทำร้ายใครนะถ้าเรื่องความรักฉันรักทั้งเงินและศักดิ์ศรีคนที่ฉันจะเชื่อฟังคือคุณแม่และ daddy รามไทยไม่เคยเรียนแต่มารยาทไม่ค่อยมีความเป็นกุลสตรีฉันเก็บไว้ใช้ที่บ้านจ้า
ผมอะ
ってるみたい。珍しいわね。
ก็จะแรงสอนแบกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ
เปล่าไพร่ที่เจ้าพูดข้ายอมรับไม่ได้
ดาวรถไป200,000ได้พริตตี้ไปของแถมผมอะ
ประสาท
ดูเทมโบแฟลชแบ็กอยากจะเข้าไปกระแทกผมอะ
ไร้ยางอาย
หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผง
สกริดไม่ให้ไกลไม่ให้คิดเข้าวงในต่อแล้วใครใครและใครจะกล้ากับเขา เจ้าชีแรงจงแยกสี เท้าเอววีนตาเขียวปัด
Bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Bikin salah tingkah saja kau pu manis eh. Kau bikin sana.
เธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เนื้อตัวมอมแมม ผอมแห้งและหิวโซ เธอได้เติบโตขึ้นในสลัมแห่งหนึ่ง มีชีวิตอยู่ด้วยความเศร้า หิวโหย และมักจะถูกพ่อแม่ทำร้ายอยู่เสมอ ซึ่งความรู้สึกต่างๆที่เธอโดนมานั้น สั่งสมจนทำให้เธอกลายเป็นคนที่ไร้ความรู้สึก หลังจากนั้นเธอถูกพ่อแม่ขายเพื่อแลกกับเงิน โดยไม่ได้มองว่าเป็นลูกด้วยซ้ำ ซึ่งตอนนั้นคาโนะก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าอะไรเลย แต่หลังจากนั้นก็ได้สองพี่น้องโคโจรับไปเลี้ยงดู ในตอนนั้นคาโนะยังไม่มีชื่อด้วยซ้ำ คาโนะไม่สามารถตัดสินใจอะไรเองได้ ถ้าไม่บอกให้กินข้าวก็จะไม่กิน ถ้าไม่สั่งอะไรก็จะไม่ทำเลย แต่ก็ได้คานาเอะนี่แหละ ที่ได้มอบเหรียญที่ช่วยทำให้คานาโอะสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆเองได้ และในตอนที่คานาเอะเสียชีวิตนั้น ผลจากการถูกกระทำในวัยเด็กนั้นทำให้คานาโอะไม่สามารถร้องไห้ออกมาได้ ถึงแม้จะสะเทือนใจมากก็ตาม เพราะตอนเด็กนั้น ถ้าหากร้องไห้ก็จะโดนทำร้ายร่างกาย
ให้ใจสลายทุรนทุรายฉันก็จะไม่ยอมให้รักมันพังชีวิตฉันจมไปและฉันก็จะไม่ยอมให้เรื่องเมื่อวานฉันตามให้เสียใจฉันต้องลุกขึ้นให้ไหวฉันต้องลุกขึ้นให้ไหว ความรักแค่พังครั้งหนึ่งมันคงไม่ถึงกับฉันต้องเป็นไป รักมันพังมันคงไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้เสียดายฉันจะลุกยืนให้ไหว ฉันจะลุกยืนให้ไหว ตอนนี้ฉันมีเธอ ตอนนี้ฉันมีเธอครั้งหนึ่งฉันนั้นเคยมีเธอ ฉันนั้นเคยมีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่